สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูดวงนะคะในปักษ์หลังของเดือนพฤศจิกายนนะคะ ให้กับชาวธนูนะคะ ก็ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีนะคะ แล้วก็แบ่งที่ก็ ตะวันตกหรือไทยก็ได้นะคะ ไม่ฟิกซ์นะ เป็นดวงสำหรับคนมีประเด็นความรักนะคะ ถ้าคนโสดกับคนรอรักเก่าเนี่ย ดูให้แล้วนะ แยกให้แล้วนะคะ ใน คลิปคำทำนายก่อนหน้านี้นะคะ กองแรกตัวตนคุณธนูค่ะ กองที่2คนรักนะคะ แล้วก็บทสรุปจะอยู่ตรงกลางค่ะ ท้ายสำรับโอ้โหขึ้นเป็น3ดาบ แต่ว่ากลับหัวนะนี่ถือว่าดีนะคะ ก็ เรื่องของความทุกข์ใจในเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยผ่านไปแล้วนะ ถ้าใครที่มีปัญหาทะเลาะกันหนักๆค่ะ จะเคลียร์กันได้เนาะ แล้วก็ถ้ามีรักสามเศร้าด้วยเนี่ยยิ่งเคลียร์ได้แน่นอนนะคะ ดีใจด้วยนะ มาดูค่ะพลังงานคุณนะคะ ไพ่เดทมาใบแรก การเปลี่ยนแปลง transformation นะ จบปัญหาเก่าเริ่มต้นใหม่นะคะ ดีใจด้วยนะ จะไม่ต้องแบบอยู่ในสภาวะที่อึดอัดนะคะ เพราะว่าจะหาทางแก้หาทางออกได้ แล้วก็ใบต่อมาเป็นราชินีถือถ้วยค่ะ ความโชคดีนะคะ การประสบความสำเร็จความสุขใจ แล้วก็ตัวเราเองเนี่ยเป็นคนที่มีสภาวะทางจิตใจที่ดีในช่วงเวลานี้นะคะ แล้วก็มีเมตตาด้วย เพราะฉะนั้นตัวคุณเองจะเป็นคนที่ควบคุมความรู้สึกตัวเองได้ดีนะคะ ช่วงเวลานี้ ถ้ามีอะไรต้องขอโทษให้อภัยกันก็จะเกิดขึ้นนะคะในช่วงนี้เนาะ แล้วก็มี6คทาด้วยค่ะ The Winner ผู้ชนะ ไม่ว่าคุณดิวกับอะไรอยู่เนี่ย คุณจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะคะ ถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์ก็หมายถึงการเอาชนะอุปสรรคได้ ใครที่เหมือนกับเพิ่งจะเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์คนคุยหรือเป็นแฟนเนี่ย เป็นไปได้เหมือนกันว่าคุณเอาชนะคู่แข่งคนอื่นได้ แล้วก็เป็นคนที่เขาเลือกนะคะ ไปต่อมาค่ะ เป็นอัศวินถือคทากับหัวอย่างไรก็ตามก็อย่าใจร้อนมากเกินไป ถึงแม้ว่าช่วงเวลานี้เราจะโชคดี แต่ก็จะยังมีบางอย่างที่อาจจะไม่ได้แบบเป็นดั่งใจเราได้ 100% ตรงนี้เผื่อใจนะคะ แล้วก็อย่าใจร้อนนะ มาดูพลังงานของคนรักนะคะ 7คทาค่ะ ช่วงเวลานี้อาจจะมีอุปสรรคปัญหาเข้ามา แต่ว่าตัวเขาเองเนี่ยยังมี passion มีกำลังใจ แล้วก็พร้อมจะไปต่อนะคะ ยังลุยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักหรือเรื่องอื่นๆนะ ใบต่อมาค่ะ ราชินีถือดาบนะคะ มีเหตุมีผลในการตัดสินใจ แล้วก็จะตัดสินใจได้อย่างถูกต้องทุกเรื่องด้วยนะคะ มีความชัดเจนนะคะ แล้วก็มี5เหรียญ เขาพร้อมจะร่วมทุกข์ร่วมสุขไปกับคุณนะคะ ไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรคนะคะ เช่นเดียวกันกับใบแรกนะคะ แล้วก็ใบสุดท้ายไพ่ข่าวดี Ace of Wands ช่วงนี้อาจจะมีข่าวดีเข้ามาทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องความรักเนี่ย ถ้าเคยมีปัญหากันหมายถึงการกลับมาเคลียร์ใจและให้โอกาสกันนะ หรือว่าการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆ การเลือกก็ได้นะ อย่างที่เมย์บอกว่าถ้าเป็นความสัมพันธ์ใหม่เลยก็คือว่าเขาเลือกคุณ แล้วก็เริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณในช่วงนี้นะคะ มาดูที่บทสรุปค่ะ คิงถือดาบกลับหัวนะคะ อย่างไรก็ตามสิ่งที่เราต้องระวังคืออารมณ์อย่าอ่อนไหวมากช่วงนี้มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่กระทบจิตกระทบใจเราได้ง่ายด้วยนะคะ ถ้าเราควบคุมอารมณ์ได้ทุกอย่างก็จะราบรื่นดี อาจจะเป็นเราหรือเขาก็ได้นะ เนี่ยค่ะ เด็กถือกระทากับหัวด้วยไพ่แห่งอารมณ์มา2ใบติดกันนะ ถ้าเราไม่ใจร้อนเนี่ยในการตัดสินใจทุกอย่างเนี่ยเราจะประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็มีคิงถือเหรียญกลับหัว เรื่องบางเรื่องต้องใช้เวลาก็ต้องให้เวลาซึ่งกันและกันนะใบสุดท้ายเป็น8ดาบนะคะ มีบางอย่างที่ยังแก้ไขไม่ได้ แล้วก็รอหนทางแก้ไขอยู่ ถ้าเป็นคนที่คบกันนานแล้วหรือแต่งงานกันแล้วนะคะ ปัญหาชีวิตคู่บางอย่าง คุณต้องให้เวลาซึ่งกันและกันนะคะ ซึ่งมันจะคลี่คลายไปได้ในอนาคตนะคะ ไม่นานเกินไป แต่ต้องไม่ใจร้อนนะ ถ้าเป็นคู่ที่เพิ่งคบหากันนะคะเมื่อได้เริ่มต้นความสัมพันธ์แล้วในช่วงแรกมันอาจจะมีอุปสรรคบ้าง ก็อยากให้คุณหนักแน่นนะคะ ร่วมกันฟันฝ่าไปด้วยกัน เพราะว่าพลังงานทั้งคู่เนี่ยมาดีแล้วนะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ Oracle นะคะ ช่วงนี้ดูเหมือนฝนจะตกอีกนะคะ หน้าฝนก็ยังไม่หมดนะ น่าจะหน้าหนาวได้แล้วเนาะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ แม่หมอก็เสียงแหบนิดๆแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นคนแพ้อากาศง่ายนะคะ ไพ่ที่ได้มี Finance and Career นะ Express Your Love แล้วก็ Separation ความรักเด่น การงานก็เด่นนะคะ ถ้าในบางช่วงเวลาของ2อาทิตย์หลังนี้คุณ2คนต้อง separate กันหรือว่าต้องแยกกันอะเพราะว่ามันเป็นเรื่องงานอะเข้ามาก็อยากให้ทำความเข้าใจกับจุดนี้นะคะ เพราะว่ามันจะเด่นทั้งเรื่องความรักแล้วก็เรื่องการงานเลย แล้วก็ express your love ก็คือถ้ามีโอกาสหาเวลาอยู่ด้วยกันได้ก็ต้องแสดงออกให้แบบเขามีความอบอุ่นเยอะๆนะคะ อันนี้ก็ใช้ได้ทั้งคุณและเขาอะนะ ก็คือมันจะมีบางช่วงที่ไม่ได้อยู่ใกล้กัน หรือไม่มีเวลาให้กัน แต่ช่วงไหนที่มีก็ทำให้ความรักมัน romance อบอุ่นนะคะ จะดีที่สุดนะ เดี๋ยวมาเปิดไพ่คำแนะนำนะคะ Within the next few weeks นะคะ perfect timing แล้วก็ trust ในไม่กี่สัปดาห์หรือว่าใน1เดือนนะคะ ก็จะเป็นช่วงเวลาที่จักรวาลเขากำหนดว่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างให้กับคุณ2คนน่ะ หรือว่าเป็นเรื่องที่คุณรอคอยก็ได้นะคะ ที่คุณอยากให้มันเกิดขึ้น พลังงาน8ดาบตรงนั้นนะคะ ที่เป็นปัญหาอุปสรรคเนี่ย มันก็จะหมดไปนะคะ แล้วก็ trust นะคะความสัมพันธ์ครั้งนี้ของคุณ2คน ถ้าคุณยังไม่ได้แบบมีความแน่ใจมากนักนะคะ บอกเลยว่าเป็นรักแท้แน่นอน แล้วก็มีความซื่อสัตย์ต่อกันนะคะ ขอแค่คุณมีความเชื่อมั่นในความรักเนี่ย ทุกอย่างก็จะเป็นไปได้ด้วยดีค่ะ รับพลังงานบวกได้เลยนะคะ ไพ่ดีมาก เดี๋ยวเราจะปิดท้ายคำทำนายนะคะ โดยการเปิดไพ่ Love Message นะ เมย์ชอบมากเวลาที่ไพ่เขาออกมาเองแบบนี้นะ โอ้ใบนี้สวยมากนะคะ Embrace นะคะ Through each other you find the missing pieces นะคะ คุณสองคนเป็นเนื้อคู่กันนะคะ เป็นเหมือน Jigsaw ที่มาต่อ กันได้อย่างลงตัวนะคะ เป็นส่วนที่ขาดที่เติมเต็มซึ่งกันและกันค่ะ สุดยอดไปเลยนะคะ ตอกย้ำนะคะว่าความสัมพันธ์นี้มาถูกทางแล้วนะคะ แล้วทุกอย่างก็จะได้ลงเอยด้วยดีนะ วันนี้ต้องขอบคุณชาวธนูแล้วก็ชาวสองทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชม ถ้าอยากเคลมคำทำนายดีๆแบบนี้พิมพ์น้อมรับได้เลย แล้วก็ถ้าอยากจะเปิดส่วนตัวนะคะ ก็สอบถามโปรเข้ามาได้นะคะ ยินดีนะคะ วันนี้ไปก่อนเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ